ขบวนเตรียมออกแล้วนะฮะยาวยาวคันนี้ ทั้งเลททั้งช้าทั้งเสียเวลา ตามขบวนด้วยฮิตาชิ สี่ห้า หนึ่งสามนะครับฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งสามออกไปแล้ว โอ้ดูควันนะควัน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  โอ้ย มีรถ พิเศษนะ เอส อาร์ ที Prestige มาด้วย หาดใหญ่กรุงเทพนะครับ สุไหงโกลกกรุงเทพตู้นี้ ตู้นี้ก็สุไหงนะฮะ ขบวนนี้ล่าช้านะครับ นี่ก็ ทุ่มกว่า เพิ่งจะมาถึงนะฮะ น่าจะถึงกรุงเทพตั้งแต่บ่ายโมงบ่ายสองแล้วนะครับ ตู้แรกเขาติดหาดใหญ่กรุงเทพนะตู้หลังก็ติด สุไหงโกลก กรุงเทพนะครับ ที่นี่ชุมทางบางซื่อ ก็เดินทางถึงกรุงเทพจนได้นะครับ ในเวลายามเย็น ตู้สุดท้ายครับ ตู้สุดท้ายก็หาดใหญ่กรุงเทพนะฮะ ผ่านไปแล้วขบวนยาวๆนะครับสำหรับวันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ